เออ ถ่ายอย่างนี้ พักเที่ยงครับ พักเที่ยงพักเที่ยง โอ้ย ก็เป็นมวน เอา โอ้มาดูว่าจะขึ้นได้ไหม195ครับ จวดจวด <laughs> โชเฟอร์ว่าขึ้นไม่ได้ดอกมันว่า เอา ฝั่งนู้นลงเยอะครับ โอ้ ไปก่อนลุงพี่ โอ้ยิ่งถอยยิ่งอ่อน โอ้ ไปแล้ว เอานิสสันครับมาลองความแรงดูหน่อย กับเครื่องยนต์300กว่าแรงม้าครับ เกียร์อีซูซุจีก้านะครับ7เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยครับ เดินหอบ พลัง PF6 ครับ เครื่องใหญ่ๆหนักๆ ไม่ใช่เครื่องเดิมนะครับไม่ใช่เครื่องเดิมเกียร์เดิม ครับเครื่องเดิม260ครับ น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันครับ ตระกูล PE PD นะครับ260อันนี้ PF6 ครับ เอา เครื่องบล็อกเก่ายอดนิยมอยู่เหมือนกันครับ อยู่ในนิสสันนี่โอ้ย รุ่นเก่าๆ เยอะอยู่นะครับ คนหาใช้ก็เยอะครับ ราคาเซียงกงนี่ว่าไม่ต้องถามถึง เป็นแสนครับเป็นแสน ถ้าสภาพดีๆนะครับ แรงม้ามันสูงครับ แรงม้าสูงราคาก็จะแพงนะครับ แต่195สภาพดีๆก็เป็นแสนแล้วดิ หลายหมื่น ครับ ถ้าเก่านอกเนี่ยถึงแสนแน่นอนครับเพราะว่าเก่านอกเครื่องสวยครับถ้าเก่าไทยนี่ คงไม่ถึงครับ อ่ะพลัง PF6 โอ้ โอ้มันคือแห้งต่างกันแท้พี่น้อง300กว่าครับวัฒนะ เอาหลายคนบอกว่าวิ่งได้งานเท่ากันจริงๆมันก็ได้งานเท่ากันแหละเขาก็ต้องทำให้มัน <laughs> วิ่งได้แหละเนาะ วิ่งไม่ได้จักสิวางเลยแหละครับ195นะ เรียนไม่ได้ก็ไม่ได้เงินแล้วเนาะ ก็ต้องมาแต่งทางให้กันคือเก่าครับ เอาแต่ว่าความแห้งนี่ต่างกัน เห็นได้ชัดครับเมื่อกี้ ดินเปียกครับดินเปียก ต้องทำใจยักหน่อยนะครับรถดำ ใส่งานลูกสูบเนี้ย มันจะขึ้นสนิม <laughs> อ่ะ L5018 ทำทางใหม่ครับ ชมต่อเที่ยวหน้า สวัสดีครับ